แนะนำขวดนมmamป้องกันโคลิคขนาด สี่จุดห้า ออนซ์ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะ มาพร้อมกับจุกนมขนาดเล็กพิเศษ จุกนี้เป็นจุกเบอร์ศูนย์ค่ะ เราจะสังเกตเบอร์จุกทางด้านข้างตรงนี้ได้เลยค่ะ จุกนมmamออกแบบให้มีลักษณะแบนนะคะ ดีไซน์เปรียบเสมือนผิวหนังของนมแม่ค่ะ เวลาน้องอ้าปากงับนะคะ จะต้องอ้ากว้างและงับเข้าไปที่ลานนม น้ำนมจะไหลเยอะค่ะ หรือใช้ลิ้นดุลแบบนี้ได้เลยนะคะ
ทำให้สลับกับเต้าแม่ได้น้องไม่สับสน เพราะอีกข้อที่คุณแม่ส่วนใหญ่กลัว คือกลัวลูกจะทิ้งเต้าตัวเองแล้วไปติดขวดค่ะ หากใช้ขวดนมmamสามารถสลับเต้าได้เลย ป้องกันเด็กติดเต้าไม่กินขวด หรือกินขวดไม่กินเต้าได้ค่ะ
และจุดเด่นของเขานะคะ จะมีรูระบายอากาศที่ฐานขวด ทั้งหมด แปด รูค่ะ หลักการเดียวกันกับการเจาะกระป๋องนมข้นหวานค่ะ ยิ่งเรามีรูระบายอากาศเยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้น้ำนมไหลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่น้องดูดนมนะคะ อากาศจะเข้าทางก้นขวด ควบคุมการไหลของน้ำนมได้อย่างสม่ำเสมอ ป้องกันการสำลักของน้องได้ค่ะ และจะไม่ทำให้เกิดฟองอากาศด้านในนะคะ ช่วยลดอาการท้องอืดได้ค่ะ ขวดนมmamยังสามารถถอดล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อได้หลายวิธีนะคะ เรามาดูวิธีการถอดขวดนมmamกันค่ะ ขั้นแรกถอดฝา ต่อมาเราหมุนคอขวดออกมาแยกกับจุกนมลักษณะนี้ได้เลยค่ะ หมุนขวดนมออกจากฐานนะคะ สีขาวด้านในจะเป็นวาล์วซิลิโคนกันสำลักนะคะ ให้เราหยิบออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ทุกชิ้นส่วนสามารถล้างทำความสะอาดได้หมดนะคะ เมื่อล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขวดนมmamยังนำไปฆ่าเชื้อโรคได้หลายวิธีค่ะ เช่น นึ่งขวดนมนะคะ ลวก ต้ม หรือนำเข้าเครื่องอบ ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อได้ค่ะ และยังสามารถฆ่าเชื้อด้วยตัวเองในไมโครเวฟได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเพื่อฆ่าเชื้อในไมโครเวฟกันค่ะ ขั้นแรกนำวาล์วซิลิโคนนะคะ ใส่กับฐานขวดค่ะ ใช้ สาม นิ้วกดลงไปให้แน่นแบบนี้ได้เลย ตวงน้ำสะอาดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร จะมีขีดบอกที่ฝาขวดค่ะ เทไปที่ฐาน หลังจากนั้นประกอบจุกนมเข้ากับคอขวดนะคะ ดึงขึ้นมาให้แน่นเลยค่ะ จะมีขีดขึ้นมาลักษณะนี้ วางลงไปที่ตัวฐานขวด นำขวดนมวางครอบนะคะ แล้วก็ฝาปิดแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องหมุนเกลียวเข้าให้แน่นนะคะ วางลงไปเฉยๆ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ สาม นาที จะเป็นการนึ่งฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานค่ะ
เมื่อเวฟเสร็จแล้วรอให้หายร้อนก่อนนะคะ จากนั้นหมุนฝาเข้ากับขวด เทน้ำออก และหมุนฐานให้แน่นเข้ากับขวดเพื่อใช้งานแบบนี้ได้เลยค่ะ
และยังสามารถนำไปอุ่นนมได้ด้วยวิธีง่ายๆเพียงแค่เปิดฝา และคลายเกลียวเพื่อลดแรงดันในขวดนมแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปอุ่นได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ขวดนมmamมีให้เลือกสองวัสดุนะคะ เป็นแบบขวดธรรมดาวัสดุ พี พี กับวัสดุ PPSU สีชาธรรมชาติค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนะคะ ปลอด บี พี เอ และ บี พี เอส ปลอดภัยกับลูกน้อยค่ะ วัสดุ PPSU นะคะ จะมีคุณสมบัติคือทนความร้อนได้สูงและมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นค่ะ เป็นสีชาจากธรรมชาตินะคะ ช่วยในเรื่องไม่ดูดซับกลิ่นหรือสีค่ะ ขวดนมmamจะมีให้เลือกหลายขนาดนะคะ และจุกนมmamก็มีให้เลือกหลายขนาดเช่นเดียวกันค่ะ ขนาดของจุกแต่ละแบบนะคะ ใช้กับขวดนมmamได้ทุกรุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการเลือกขนาดจุกให้เหมาะกับคุณหนูๆกันค่ะ ซึ่งขนาดจุกสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ จะเป็นไซส์ศูนย์ค่ะ ขนาดเล็กพิเศษ เหมาะกับน้องแรกเกิดนะคะ เวลาเปลี่ยนจุกนมของแบรนด์mamแนะนำให้ดูตามอาการการดูดของน้องนะคะ คุณแม่ไม่ต้องยึดที่อายุน้องค่ะ อย่างเช่นน้องใช้จุกเบอร์ศูนย์แล้วใช้ไปเรื่อยๆค่ะ น้องมีอาการเหนื่อยหอบหายใจถี่ๆแสดงว่าจุกเบอร์ศูนย์เล็กไปสำหรับน้องนะคะ ให้คุณแม่เปลี่ยนมาที่เป็นจุกเบอร์หนึ่งค่ะ อัตราการไหลของจุกเบอร์หนึ่งก็จะแรงขึ้นกว่าจุกเบอร์ศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบขนาดของจุกเบอร์ศูนย์และเบอร์หนึ่งให้ดูค่ะ น้องบางคนนะคะใช้จุกเบอร์ศูนย์นานถึงสามเดือนเลยก็มีค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอายุน้องเท่านี้แล้วควรจะเปลี่ยนจุก แต่ให้ยึดที่อาการการดูดของน้องเป็นหลักค่ะ หรือถ้าหากว่าน้องดูดเบอร์หนึ่งแล้วมีอาการดูดไม่ทันใจ แนะนำให้คุณแม่เปลี่ยนเป็นเบอร์สองได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ข้ามเบอร์นะคะ เพราะว่าน้องอาจจะกลืนนมไม่ทัน หรืออาจจะมีการสำลักได้ค่ะ